สวัสดีค่ะ เอิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบน ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องเลนส์เฉพาะทาง วันนี้เอิญจะมาต่อให้ในส่วนของเรื่องเลนส์เฉพาะทางรุ่น DigitimeRoom มาฟังกันเลยนะคะ โดยเลนส์เฉพาะทาง DigitimeRoom จะให้มุมมองระยะใกล้และระยะกลาง กว้างกว่าเลนส์ Progressive ทั่วไป แต่ไม่สามารถมองไกลเกินกว่า 4 เมตรได้ ซึ่งระยะที่ต้องการนั้นจะไกลแค่ไหนจะต้องมีการคำนวณจากสายตาของผู้ใช้ แต่ DigitimeRoom นั้นจะให้มุมมองระยะกลางและระยะใกล้แคบกว่ารูปแบบรุ่น Digitime Near และ Digitime Mid ดังนั้นเลนส์เฉพาะทาง DigitimeRoom จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการใช้ระยะใกล้ที่กว้างขึ้น เมื่อเทียบกับเลนส์ Progressive Lens และไม่สามารถมองได้ไกลเมื่อเทียบกับ Office Lens ปกติที่จะมองชัดเจนในระยะไม่เกิน 1 เมตร จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเลนส์เฉพาะทางรุ่น DigitimeRoom ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ รีบกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ไว้เลย